ครับ ก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับ สวัสดีที่ชาวสวนเกษตรกรของเฮาที่ทำสวนพุทรานะครับ อันนี้ก็มาจากไสครับ ก็คือสวนของพ่อเป็งคือเก่าล่ะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ ผมจะตัดแต่งนะครับ ต้องตัดแต่งทุกปีของเดือนกุมภา เดี๋ยวนี้ตัดแล้วครับ ตัดเหลือแต่ตอนะครับ เดี๋ยวนี้กำลัง ผมตัดประมาณวันที่ 5 ที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 มานี่ครับ ก็เดี๋ยวนี้เริ่มจะแทงยอดแล้วนะครับ เริ่มจะแตกแขนงออกมาแล้วนะครับ การตัดแต่งเมื่อเขาแทงยอดแทงหยังออกมาแล้ว เฮาจะเริ่มให้อาหาร เริ่มให้น้ำนะครับ ให้น้ำให้อาหาร การให้ปุ๋ยคอกนี่ผมจะแนะนำจักหน้อยเลยครับ ที่บางคนอาจจะยังบ่ทันฮู้ทางว่าเฮาจะเฮ็ดจั่งใดจั่งใด ถ้าเฮาจะลดปุ๋ยเคมีลงนะครับ เฮาขุดหลุมให้ปุ๋ยคอก เฮาเอาฮิวมิกพลัสนี่ผสมกับน้ำแล้วก็ราดปุ๋ยคอกเฮานะครับ เพื่อลดต้นทุนนะครับ รากมันจะถูกความชุ่ม ปุ๋ยคอกถูกความชุ่มแล้ว มันจะซึมออกไป รากจะหากินอาหาร เมื่อรากออกมาหากินอาหารได้ดีได้ไวแล้วครับ สีสันต้นไม้เฮาจะดีขึ้นเลย ถ้ามีฮิวมิกพลัสตัวนี้ผสมกับปุ๋ยคอกนะครับ จะดีมากๆเลย ตัวนี้คือแนะนำนะครับ ถ้าพี่น้องอยากลองเบิ่งกะ ถ้ามีฮิวมิกพลัสจั่งซี้ก็เอาผสมน้ำแล้วก็เอาลดไอ้พวกปุ๋ยคอกหม่องเฮา จุดที่เฮาให้นะครับ ให้เขาได้ไปผสมผสานกันกับปุ๋ยคอกเฮานะครับ มันจะทำให้ต้นไม้เฮานี่อุดมสมบูรณ์ไว เฮาจะลดปุ๋ยเคมีลงนะครับ ครับผม การที่เฮาจะให้ปุ๋ยคอกเฮานี่นะครับ ระหว่างต้นนะครับ สมมุติว่าของผมนี่มันจะ 3 คูณ 4 ต้นมันจะห่างกัน 3 เมตร เฮาขุดหลุมอยู่จุดที่จุดกลางนะครับ ของสองต้นนี่ เขาจะมากินร่วมกันเลย เฮาบ่ต้องให้ทุกหลุมทุกต้นทุกต้นนะครับ คือสองต้นนี่ให้กินอยู่ในจุดจุดเดียวกันนะครับ บัดนี้ก็เอาปุ๋ยคอกลงก็ผสมฮิวมิกพลัสแล้วก็ราดเลย บัดนี้ก็ให้น้ำสม่ำเสมอนะครับ ถ้าจุดใดน้ำบ่ถึงบ่หยัง บ่จำเป็นสิไปให้เขา ปุ๋ยคอกแม่นให้เขาก็บ่ได้กิน เพราะว่าช่วงหน้าแล้งนี่มันต้องให้จุดที่มีน้ำของเฮาไปถึงนะครับ ขุดให้เลยนะครับ จะได้ผลผลิตดี มันจะงามเร็วนะครับ ถ้าไปหว่าน ถ้าไปขุดหม่องน้ำบ่ถึงแล้วเขาก็รากจะออกหากินอาหารบ่ได้นะครับ ตัวนี้ให้พี่น้องคำนึงเบิ่งดีๆ จุดใดที่เฮาให้น้ำนี่ เฮาขุดให้เลย แต่ คือผมให้เดี๋ยวนี้มันจะห่างกัน ต้นห่างกัน 3 เมตร มาขุดเมตร 50 อยู่จุดกลาง เฮาก็หดอยู่จุดนี้ให้เปียกให้ได้นะครับ มันจะกินอาหารได้ไว ต้นจะสมบูรณ์ไวนะครับ ครับผม ตัวนี้นะครับ ถ้าเฮาบ่อยากไปให้ฮิวมิกพลัสทุกหลุมนะครับ เฮามีปุ๋ยคอกเฮา สมมุติว่าของผมนี่เลี้ยงงัวนะครับ เฮาจะตุ้มปุ๋ยคอกอยู่กับคอกงัวเฮานี่ บัดทีนี้เฮาก็เอาน้ำ เอาฮิวมิกพลัสนี่ผสมกับน้ำแล้วก็ราดอยู่ในนี่เลย มันจั่งบ่ได้ไปเดินทุกหลุมนะครับ ผสมกับปุ๋ยคอกเฮาอยู่กับคอกเฮานี่ จั่งเอาไปใส่ได้ครับ ตัวนี้ก็บ่เป็นหยังครับ แฮ่งได้ดี ลดการเฮาจะเดินใส่ทุกหลุม ทุกหลุมมันจะเสียเวลา ถ้ามาคูนปุ๋ยคอกได้ที่แล้วก็เอาฮิวมิกพลัสผสมกับน้ำก็ราดอยู่นี่แล้วก็คนๆ ให้เข้ากันแล้วเฮาก็จั่งเอาไปใส่ได้ครับ ตัวนี้มันจะเสริมให้อาหารเฮานี่ ให้รากนี่ออกมาหากินอาหารได้ไวขึ้นดีที่สุดครับตัวนี้ เพราะว่าถ้าฮิวมิกพลัสนี่มันจะให้ทางรากได้ดีนะครับ ให้ทางรากได้ดี แต่ถ้าบ่มีเวลาให้เขา ผมก็ให้ทางใบนำนะครับ ส่วนมากถ้าให้ทางรากนี่ก็อยากให้ใส่ปุ๋ยคอกไปเลยแฮ่งดีนะครับ ดีที่สุดครับตัวนี้ครับผม